มารดาเจ้า จวนใจสิหลุดขาดโอ้ยเทกโลกฟาดด้วยเอกน้อยแม่ขอไว้ก็บ่ฟัง เลยเรือว่าท้องมาเอ้ยว่าจ่าว่าต่อโลกผิดหรือถูกแม่บ่เว้าขอเพียงเจ้าให้คิดหวน จางว่าทุกสิ่งล้วนอดีตเก่าดอกข้าวหลังตอนเจ้ายังเยาเล็กแต่เกิดมาขันโดฟามเมื่อแม่ถนอมท้องลาสำดวงตาเออ ขันตุ้มตอมเห็นก็บ่ให้ไตให้ก็บ่ให้ตวงประคองไว้จนใหญ่สูง เก้าสิ่งยากเสียบสิ่งยงอันงานเวียกนานาบ่ปล่อยฝ่าบุตราแม่คอยสู้ถนอมเลี้ยงเออเสียงโลกเฮหนให้ ใจมันดากะหดหูเสียงลูกหัวเส้นสวงกับไฟเยี่ยมเอี่ยมละมุน ทอบทวนมาตั้งแต่ปูนจนกระทั่งไว้ขนองแม่กะปูนปัง โคสุคนคำแก้ว ไป เที่ยวแถวเมืองบาล ไปนานมาแม่กะห่วงท้องมาเอ้ยแม่ของคนทั้งปวงเพิ่นก็เป็นจังเตียนที่คือดามว่าดังกัน แม่นที่ทุกร้อยชั้นขั้นแขนขาดกินทราบมีบุตราพันเทนาตำว่ามีดอกเงินล้าน ผู้หลักฐานของมันมีเป็นตันขันล้านโกดแต่ว่าขาดโลกเต้าเม่นไผ่แล้วเสียว่าดี โลกสำคัญจังสิเป็นโสจองขันจงเกตท้องมาเอ้ยเมียบอกเคยขนิ่งเขตว่าสิสั่งดอกยังเท้า อายุเศร้าจนถึงถ่วนแม่จังกวนให้บวชหมอมลูกยังว่าบ่พร้อมจังเอาอายนั่นบวชแทน แม่บอกเคยขันเครียดแค้นตามใจโลกประสงค์การอยากทำงานแทนคุณแม่ก็ตามใจแล้ว ขอให้บุตรตาแก้วข้านิ่งหลังเออ ขันตั้งเตียงสำรวจดูเสลูเกียงตามเบื้องแม่ทะแลง เงี้ยเสียฝนสาวกลัวแห้งแม่ก็แต่งตามใจบ่เคยไข่คำกอดกันดาความคำกา เอินแต่คำเอินแต่ลา ว่าจากะหวานอ่อนโอ้ เจ้าเปียงบ่อาวร โอ้ยลูกเปียงบ่อาวรแม่มาส่งเข้าสร้างก็เพียงดามดอกเทียเดียว โลกเปียงใจหดเหี่ยมข้าแม่ได้ลงคออีหยังหนอมาสิงโลกบ่เล่นคนแก้ว แม่นี่ต้องดูแล ต้องมีแนวขั้นปวนเปีย ท้องมาเอ้ยเพียงเหี่ยวเข่าแล้วข่าแม่มันเป็นไปบ่ได้อันใดนอดอกพอคุณนะ แห่งคิดไป ก็แห่งวนขันมัวมืดไรตามเดิมนะแห่งคิดไปก็แห่งวนขันมัวมืดขันสายแสง คงสิมรณังตายขันแน่จริงขันตอนนั้น โอ้ยตายย้อนโลกขวาดทองแม่บ่จองกำพินที่ว่าเป็นข้าวสวยขันสวยเหลือบ่มีได้ เท้านั้นมารดาไทย หัวใจเอ้ย ในเต้นเศร้า โอ้ยจังว่าเสียงปากเบากะเบาแล้วได้แซวลุม บัดนี้ขันธาตุล้อมจวนเสียแตกพังทลายถึงข้าวตายดำกีวีปากบ่มีเสียงแล้ว ตั้งสติตรงแนวตามแนวพุทธศาสตร์ที่สามารถล่วงขึ้นดอกเมืองฟ้าสู่สวรรค์ ในกาลครั้งนั้นขนิ่งต่อกองกุศลบำเพ็ญตนแสวงมามากประการหลายแล้วใช้ผ้าเหลืองโลกสายแก้วปรากฏกลางขั้นบานสื่นบ่คิดถึงอย่างอื่นพูดทำส่งต่อต่างความกังความกายใจ บ่พอข้าวกายจึงได้สงบเงียบสังขารดวงวิญญาณลอยลำสุขติเมืองฟ้า ตายลับตานอนเนียงบ่ไหวติ่งเอ้ยตั้งโตดหน้าอ่อนสอนผู้สั่งก่อมาตัวขาดผาดพัง เจขังหอน โยอ่างบายเลยตายจอย พอ กา อยู่
บัดนี้ ฟังบทคอนสำนวนกลอน มาตรงขาดประวัติธาตุของเขาน้อยโลกใสขาแม่เจ้าของ เชิญโยมญาติพี่น้องก็และแม่ทำใจไปมีบุตรสุดปลายญาใหญ่เสียนหอม ชอบโมถูเกินขอพ่อแม่ตุนปุ่นนำนาจบ่สามารถที่แน่ได้กระจายห่อบ่ฟัง นี่ละเพิ่นต่อตั้งวาวแต่งตามใจ ไง บ่เคยไขคำขาดกะขอแพงนกเพี้ยนรวย อยากได้ยังกายตามใจ ลูกลาเมียในที่สุดก็เลยแปรติดนิสัยแต่น้อยแม่น้อยได้กะซ้ำบ่อย ใหญ่ปันใดกะซ้ำมาลูกน้อยตักเตือนน้อยก็ผิดหลายยม ยันตรายคือดังดังนิทานวันนี้ ลูกบ่เดียนขามันดาตนคุณ สาตมาผู้เอากะเงาเศร้าบัดว่าก่อน ในตอนนี้ฉันที่จะปากสอนย้อนเข้าเรื่องยังระดับปักของมาสิยอมรับต่อกระแสกรรมสาง หลังจากใจไม่มางโทสาจางเงียบเสียงแม่หิวขึ้นมาคากแต่ทั้งทองมาปวนพันนะเปิดบังกองเขาน้อยนั้นปั้นจำเจ้าแก้มป่าหมู โจกคำสองกะลองยกเบังดูได้โหเออ สั่งมาคือ คำเจ้ามารดาตนในตานโต โอ้ยอัดมาพองแน่นแสนสิน้อยคอยลอง เกินมาลงหอดทองอันปองตันคอยกินน้ำต่อยตามหลังจังค่อยเกินลงใด คำต่อไปคือดามมันคำสาม พูดเนียนอัง กีตบทวนความหลังฟังไม่จ้าปากเมาแต่ตอนเข้าแน่กะไข่ เพิ่งสิคิดขึ้นได้ว่าพลาดในกำนางตายกูตาย ยิ่งคักกะสั่งทำกันลงเทม และขึ้นหลังมองเยี่ยมตกใจ กะปากสั่นแล่นถึงแม่เลี้ยวพลันห้องเหียกแม่กูกองเสียงสถานนอกสันสาย เมื่อความใบจับต้องคิงไก่ ยังอุ่นอุ่น เลือดยังไหลออกบนน้องลาทั่วสถานนะ ไหลออกมาตกบาดาลออกหูปากทั้งดังเลือดบ่ยัง ก็คงตายขนอกไหลปานนี้ นะ เอาวาลีมาล้างกุมไก่ กะไผ่เป่าหวังว่าแม่แก้มเจ้าคงสิเพื่อนนอกตื่นตนนะแสนสิอมเป่าพ้นนวดนวงเล่าเคียงแม่ว่าเตียงขอเม็ดเงียบการแสเสียงทอน นอนมันใจซ้ำหมกละกำยันไม่จากปากกองเหียกเอินน้ำตาย่อยนกเงาไหล อีแม่เอ้ย ยเจ้าสิทิ่มลูกไว้ เจ้าสิทิ่มลูกไว้เป่าตื่นมึนตาลูกท้องมายมผิดสู่ประกันนิพพานเจ้า ย้อนโลกหิวยังเข่าจนตาลายมัวมืดมองบ่เห็นปองทางทั้งแก่ในแปรปวนนะคำเว้าแม่เตียกล้วนเว้ากะมวนคำหวานเด้อ โน โอ้ยโลกประเด็นเป็นมานจึงก่อกรรมนอกที่ต่อ ลูกบ่ต้องตามขอมันดาขอในเอื้อนอ้อยจึงในเอาเอกน้อยที่ต้องกะนำลุง ว่าที่ตีค่อยๆจังเลือดแตกโป่งออกปากทั้งหูแม่กูปะคุณเอ้ยสังอ่อนแอวให้ เลยมาตายจริงแค่นอนเนี่ยเลือดเริ่มกำนะลูกบ่เขียนพอคำว่าสิเป็นจังเสียอ่อน นี่ จังแม่นกำดอกน้ำ อีแม่เอ้ โอ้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  น้ำ